ทุกวันนี้เรื่องการถูกแฮ็กข้อมูลไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะ แม้แต่กล้องเว็บแคมที่ติดอยู่บนคอมพิวเตอร์ก็ถูกแฮ็กได้เช่นกัน สงสัยใช่ไหมคะว่าทำได้ยังไง การแฮ็กกล้องเว็บแคมมีมาตั้งนานแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มใช้กล้องกันเลยทีเดียว สาเหตุส่วนใหญ่มาจากมัลแวร์ที่เข้ามาในเครื่องจากหลากหลายวิธี เช่น ดาวน์โหลดไฟล์อันตราย คลิกลิงก์แปลกปลอม หรือการนำเครื่องคอมพิวเตอร์แบบนี้ไปซ่อม แล้วโดนแอบติดตั้งมัลแวร์ ซึ่งหลายเคสที่ตกเป็นเหยื่อจะมารู้ตัวอีกทีก็มีคลิปวิดีโอ คลิปเสียงของตัวเองถูกปล่อยขายใน dark web เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งโดยมากมัลแวร์ประเภทนี้เรียกว่า RAT ย่อมาจาก Remote Access Trojan เป็นมัลแวร์ประเภทหนึ่งที่ใช้เจาะเข้าไปยังระบบคอมพิวเตอร์ของคนอื่น เพื่อบังคับให้ทำงานจากระยะไกล แฮกเกอร์จะสามารถควบคุม แก้ไข สั่งการต่างๆ รวมถึงการเปิดกล้องเว็บแคมได้ค่ะ แต่มันก็มีวิธีป้องกันนะคะ พีชจะบอกเป็นข้อๆแบบง่ายๆตามนี้ ข้อ 1 อย่าคลิกลิงก์ที่แนบหรือสิ่งแปลกๆที่แนบมากับอีเมลที่น่าสงสัยนะคะ ไปจนถึงลิงก์ดาวน์โหลดฟรี ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือเพลง 2. ให้ใช้ firewall และใช้แอนตี้ไวรัสที่มีประสิทธิภาพและยังไม่หมดอายุค่ะ ข้อ 3 นะคะ อย่าใช้คอมพิวเตอร์ที่มีเว็บแคมในห้องนอน หรือเป็นสถานที่ที่มีความเป็นส่วนตัวสูง ถ้าจำเป็นให้หา webcam cover หรือ webcam protection มาปิดไว้ค่ะ 4 นะคะ ใช้รหัสผ่านที่มีความซับซ้อนสำหรับระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายที่บ้าน ข้อ 5 หากเกิดปัญหาการใช้งานคอมพิวเตอร์ อย่าเพิ่งรีบร้อนหากมีคนเสนอให้ความช่วยเหลือ เพราะอาจเปิดโอกาสให้มีการติดตั้งหรือดัดแปลงเว็บแคมได้ค่ะ สุดท้ายให้สังเกตไฟสถานะกล้องเว็บแคมอยู่เสมอ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปลองทำตามกันที่พีชแนะนำมาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย